ไหน อันนี้อะไร อันนี้อะไร
นี่เป็นจับปลาเป็นตู้ละมด
อ๋อ ไหนมดล่ะ สู้ยังไง สู้ยังไง
ดูละตัว
โอ้โห เตะไหม เตะไหม ไหนเตะให้ดูสิ เตะซ้าย เตะขวานะ ศอก ศอกไง ศอก ศอกไง โอ้โห <laughs> อื้อหือ แข็งแรงไหมเนี่ย
แค่เหมือนไล่หมาเลย
ไปเลย ไปล้างมือเลย น่ะ เก้าอี้อยู่ตรงนั้นน่ะ ไปขึ้นเก้าอี้สิ มือสกปรก มีแต่แบคทีเรีย มีแต่เชื้อโรคอ่ะ ไหนไม่เห็นมีเลย
ไม่เอา ไม่มีผีหรอก ไป
ไม่มีผี
ไม่มี ไปแค่ไปเปิดไฟ
ไป ไป เดินไป เดินไปก่อน เดี๋ยวเดินตามไป เดินไป เดินตามไป เดี๋ยวเดินตามไป เดินไปก่อน ไปวะ เฮ้ย